สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล ลาลีกาสเปนคู่ระหว่าง เรอัล เบติสจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมเรอัล บายาโดลิด เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเรอัล เบติสเป็นฝ่ายต่อราคาที่สองลูกขาวนะครับ จะลงเตะที่สนามเอสตาดิโอเบนิโตบียามาลินนะครับ เวลาตีสองครึ่งของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านเรอัล เบติสนะครับเสมอกับจาเกียโลเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมเลกสองของรอบก่อนรองชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเก็บชัยชนะในเกมนั้นได้นะครับแต่ยังคงผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อหนึ่ง โดยในรอบรองชนะเลิศเบติสจะพบกับฟิออเรนติน่าจากอิตาลีครับอย่างไรก็ตามครับฟอร์มในลีกของเบติสในช่วงหลังยังคงทำได้ดีครับหลังจากเอาชนะคิโรนาในเกมลาลีกาล่าสุดคาดว่ามานูเอล เปเยกินี่นะครับจะพาทีมกลับมาพังงาดต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับส่วนทางฝั่งบายาโดลิดนะครับประสบปัญหาฟอร์มที่ย่ำแย่มากในฤดูกาลนี้ครับ ล่าสุดพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับโอซาซูน่ามาสามประตูต่อสองในเกมที่สะท้อนถึงความอ่อนแอทั้งในเกมรุกและเกมรับครับโดยบายาโดลิดทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้แย่มากครับหลังจากเก็บได้เพียงสี่คะแนนจากสิบสี่นัดหลังสุดครับ ซึ่งทำให้พวกเขาจมอยู่ในพื้นที่ตกชั้นครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ บายาโดลิดต้องการต้องมาเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากในฤดูกาลนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเล่นในเกมเยือนดังนั้นคาดว่าบายาโดลิดยากที่จะเก็บคะแนนจากทีมเจ้าบ้านได้ในครั้งนี้ครับ เกมนี้เทใจให้บอลต่อครับเห็นคุณเลือกเชียร์เรอัล เบติสเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ